สว่าผู้น่าสงสาร ปึ๊บโป๊ะ โอ้โหตามคาดเป๊ะตามคาดเป๊ะมารอ จะปี๊บ โป๊ะสวย เก่งเหมือนกันนี่นาวัยรุ่นผ้าอ้อมน่ะ โอเค โอ้ย โอ้โห โอ้ ย โอเค ไอ้ <laughs> สวย สวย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  วัยรุ่นผ้าอ้อมวัยรุ่นผ้าอ้อมวัยรุ่นผ้าอ้อม <laughs> วัยรุ่นผ้าอ้อม สบายดู ธรรมดาธรรมดาธรรมดาโอ้ โหปิงโอ้ปิงโอ้โหปิง โอ้โหปิงโคตรโคตรมหาอภิมหาโคตรโคตรโคตรตะละปิง ว้าวว้าว
Oh no!
ชนะก็ปาฏิหาริย์นะชนะก็ปาฏิหาริย์
Bye, have a great time.
<laughs> สู่ความเบื้องว้างกันไกลโพ้น โอเค ผมว่าเขาจะมุดท่อนะผมว่าเขาจะมุดท่อ มุดไหม ทุกคนคิดว่าเขามุดท่อไหม ไม่รู้ว่ามุดท่อไปเจอเขาแน่นอน เรียบร้อยสวยงามเซอร์ไพรส์ <laughs> Very good การทรมานจนยอมรับผิดอยู่เพราะงั้นผมก็จะดักหน้าอยู่ เขากด Royal Scepter เข้ามาครับ แต่ว่ามันไม่เยอะพอนะ บอกแล้วว่าอย่าชมอย่าชม
Come chase me if you dare.
โอ้ มั่นใจในตัวเองพอสมควรเลยนะ ตายบ้าโอ้เกือบตายโอ้ย บ้านะ เรียบร้อยโอ้โห
The mice have picked up some cheese.
เรียบร้อย ไม่โดนไม่เป็นไร
They've pushed through a wedge of cheese.
A mouse has been rescued.
โอเค โอ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โป๊ะสวยงามผมนับอยู่ รอชาร์จโจมตีจังหวะเมื่อกี้ถ้ามีชาร์จโจมตีเราชนะละ รอ อ๋อมีของดีนี่หว่าลืม ว้ายว้ายกลับมาเออไม่ร่างปลอมนั่นร่าง ปลอมนั่นร่างปลอมไอ้บ้าเอ้ยร่างปลอมหลอก
A mouse has been rescued.
โอ้ โอ้โหเฮ้เงียบไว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 ้บ้าเอ้ย สวยนี่ไง สวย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 ต่อหน้าต่อตาเลยนะ นี่ไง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 เออกีตาร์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 เออ เฮ้ยยังเท่ดีว่ะ โอ้โหเราโดนกล่องชมพู่เลย โอ้โห บอกทีมเลย แน่แน่อันแน่ แน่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  อันแน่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 อันแน่ แน่อันแน่ อาจารย์สวย โอ้โห ไม่โอ้
A mouse has been caught. A wedge of cheese has been pushed through.
ปึ๊บปอ very good สวยไปตัวนี้มาสังเวียงนโปลีนโปลีกับท็อปนี่มา ชิบหายละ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  ไม่นะ สว
Bye, have a great time.
ย สวยสวยสวย ย่ำ โอ้ยแหลก ยาไม่ยาซุมบับไม่คุ้ม เอ๊ะ ฮะ ชีดดันชีดเดี๋ยวจะแพ้มันจะหมดเวลาอยู่แล้ว <laughs> ไอ้มันจะแพ้เพราะจะหมดเวลานี่แหละไม่ใช่อะไร โอ้แม่งดึงทะลุหอเอ็นพิซซ่าเลยว่ะ เดี๋ยวใจเย็น ไม่ไงเราสวย
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ